ไปล่ะพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัวก่อน งัวหิวแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ยแกเอาไปไหมงาไหมควาง
แม่เบิ่งหน้าเฮา
หล่อรถ
แม่เบิ่งหน้าเฮาก็ยังเฮามีความผิด
ฮะ เออ แนวมึงนะเฮากดดันเฮาแหมแบบ คือจังเฮาเป็นคนมีความผิดสักอย่างนี่ติ เฮ้ย อันนี้หญ้าหยังเกาะ
หญ้านี่เปีย
หญ้าเนเปีย
บ่ทันใหญ่เลย
เออ
ตาตัดให้เลย
ตาเห็นเรากิน เพีย
กินได้กัน ต้องบ่ได้ปั่น
เยอะ หญ้าคอย
เพราะว่า โคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน
<laughs> หญ้าคอยกับช่วงนี้ก็สิเข้าตะปลายเฮ็ดแล้ววะ
กำลังเห็นบ้าเฮ็ดเลย
<laughs> บ่ได้ห่วงน้ำงัวแล้วเพราะว่าลูกมาบ้าน ก็เลยว่า มาบ้าน3 มื้อก็อย่าว่าได้กินแกงเห็ดเพาะเบิด3 มื้อเด้อซะเนาะ <laughs> มันคักคันว่าไปเก็บเห็ดนี่
เฮ็ดออกเนาะ
เออ เราไปเก็บเห็ดเพาะซุมื้อเลยพี่น้อง มื้อนี้สิได้หลายปานใดบุนี่
ผมว่าได้เกือบโล
ถ้าเบิ่งผลงานเรา เอาหญ้าให้งัวก่อน
ได้หลายเติบอยู่บ้านเรา
เออโอ้เราไปข้าวเดียว ไปแต่ยามเช้าเราก็ได้เกือบโลบ่
แม่น
เนี่ย นี่ล่ะ ปลูกไว้พี่น้องแล้วก็ต่อระบบน้ำ เดี๋ยวมื้อนี้รอสร้างมาเจาะบาดาล ฮอดไสระบุสร้างเพิ่นก็ได้
กำลังมาว่าซั่น
นี่ก็เอาหญ้าให้งัว ข่อยถือกินหญ้าอันคิ้วๆนี่ข่อยเพราะว่าหอมเด้
หอม
ข่อยว่าหอมมัน ข่อยละมีแห้งโลดคันข่อยถือกิน
ข่อยว่าหอมเหมือนกัน
แม่ข่อยว่ามันเป็นหญ้าคิ้ว นี่ล่ะ เอาขึ้นรถก่อน บ่ได้ใส่ถุงมือดอก หมอลำเลี้ยงว่า วิถีเกษตรกร
หมอรำเกษตรกร
<laughs> หมอลำเกษตรกร สนับสนุนในเด้อพี่น้องเด้อ บ่ท่านได้เฮือนได้ซ่านเด้นี่นี่สิเฮ็ดเฮือนเนี่ย
โครงการระยะยาว
โครงการระยะยาวเพราะว่าหาเงินบ่ทันได้
เฮ็ดจังนั้นมันเฮือนเจ้าของดอก
เออเฮ็ดวังหันเป็นเฮือนนั่นแม่เฒ่า <laughs> บ่ได้ไปอยู่ เขาเอิ้นว่า เฮ็ดให้เพิ่น <laughs> นั่นล่ะตีค่าดองเดิมว่า
นั่นละค่ารอง
เออ เอา
เงินหลังนึงกับรถคันหนึ่ง
พูน หมู่นั่นก็กดดัน รถก็รถแบบบ่มีงวด รถแบบซื้อสดให้ ดูแลกันไป ทั้งพุ่นทั้งพี่ทั้งพี่ก็ดูแลทั้งพุ่นก็ดูแล
ทางพี่ก็สิเอาหลานให้จักสิได้ยามใด
<laughs> ไปตะล่อนตะล่อนอยู่เนาะจักสิเอาเวลาใดเฮ็ดหลานให้เพิ่นก็ได้
พ่อเราอยู่นี่
<laughs>
อาจจะโบอาจจะโบ
จนทอดแล้วติ เอาไปให้มัน
มาแล้วมาแล้ว หญ้าอ่อนที่คุณชื่นชอบ
<laughs> บริการถึงที่ทุกระดับประทับใจ
ขออภัยให้เรานานนะครับ
<laughs> เออ เชฟกับเฮ็ดอาหารโดนโพด
โอ้
ปล่อยให้ลูกค้ารอนาน
ขออภัยที่ให้รอนานนะครับ
<laughs> เอาลุยเลย ว่าน
กิน
กินเต็มที่
ที่เต็มข้อ
<laughs> ฮึบ ว่านเอ้ยนุกนาน
ถ้าฟังเสียงมันหย่ำไว้ขวกขวกขวกเสียง
ฮะ บ่ กินเป็นตาแซ่บบ่เฮ้ย
เออ หยามวันเนาะ
จำได้บ่พี่น้อง ยุดยัดกับอุกอุย
โอ้ยนี่เร็วเลยน้องงอตัวนี้เนาะ
เยอะ
ทีเดียว
คน เอ้ย เบิดความผิดแล้วเฮา
ขอโทษที่ให้ท่านรอนานมองตา
<laughs> บ่ใส่สายตามองแบบว่า
แป๋วเลยมัน
เออ มองคือจังแบบมีความผิดอย่างสักอย่าง
ตัวเมียมันติดแล้วล่ะครบรอบแล้ว
บ่ เออ ว่ามันท้องจักเดือน
ท้อง9 เดือนวะคือพอดีเนาะ
เออ
ว่า9 เดือนกับ11นี่แหละแต่ว่าผิด น่าจะเก้า
นี่ดอกพี่น้อง อันนี้คือความสุขของงัว